Alectric V-Pro เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย 3 in 1 รับประกันยาวนานถึง 3 ปี ผู้หญิงใช้งานง่าย มือเดียวยกได้สบาย สวัสดีค่ะ กล้วยรีวิวกลับมาอีกแล้วค่ะ ใครที่กำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นที่สามารถทั้งถูทั้งกวาดได้ในเครื่องเดียวนะคะ วันนี้กล้วยมีเครื่องดูดฝุ่นจาก alectric v-pro ตัวนี้มาแนะนำค่ะ แกะกล่องออกมามาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้ควบคุมง่ายมากนะคะ ที่ตัวปุ่มแฮนด์จับเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ปุ่มค่ะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ แล้วก็ปุ่มเปิดน้ำถูและปุ่มทำความสะอาดตัวเอง ที่ตัวเครื่องนะคะมีแยกถังน้ำดีแล้วก็น้ำเสีย หน้าจอแสดงผล LED แสดงฟังก์ชันการทำงานและปริมาณแบตเตอรี่
ฝาครอบข้างหน้าเปิดง่ายใช้งานเสร็จสามารถเอาออกมาตากได้ ดึงคันโยกขึ้นแค่นี้ก็เอาออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ สะดวกสบายตากแปรงไม่ต้องกลัวหาย เพราะว่าที่แท่นจะมีที่เก็บมาให้ค่ะ
สำหรับที่ตัวแปรงนะคะ ตัวนี้มีคุณลักษณะพิเศษมากๆเลยไม่เหมือนตัวอื่นที่กล้วยเคยรีวิวเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้จะมีแปรงขนแข็งๆนะคะ มาให้ค่ะทำให้การทำความสะอาดพื้นเนี่ยได้สะอาดยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าฝาจะถอดออกมาง่าย ๆนะคะ แต่เราก็ไม่ต้องถอดออกมาบ่อยๆค่ะ เพราะว่าตัวนี้มีระบบทำความสะอาดตัวเอง ตัวถังน้ำทิ้งนะคะ ข้างบนเนี่ยก็จะมีไส้กรองมาให้ค่ะ ซึ่งตัวไส้กรองตัวนี้นะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาตากแห้งตรงตัวแท่นได้ค่ะ ส่วนตัวฟองน้ำตัวนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ด้วยค่ะ ถ้าหากว่ามันสกปรกมากๆนะคะ ก่อนใช้งานเนี่ยเราไปเติมน้ำกันก่อนค่ะ เวลาเอาถังน้ำดีนะคะ ให้กดลงนิดนึงค่ะ แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้ง่าย ๆ เลยสำหรับน้ำที่เติมเนี่ยก็เป็นน้ำสะอาดก็พอนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานกันเลย เปิดเครื่องมานะคะ แรงดูดสามารถปรับได้ 2 ระดับค่ะ กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะแสดงสีน้ำเงินค่ะ นี่นะคะ ตัวถูน้ำก็สามารถปรับได้ 2 ระดับเช่นกันค่ะ
สำหรับเครื่องดูดฝุ่น alectric รุ่น V-Pro ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับแรงดูด 5,500 ปาสคาลทำความสะอาดได้ถึง 2,500 ครั้งต่อ 1 นาที สามารถปรับเปลี่ยนโหมดระหว่างใช้งานได้ทันที จะดูดอย่างเดียว หรือว่าจะทั้งดูดทั้งถู จากที่ได้ลองใช้งานในโหมดถูนะคะ ตัวนี้พื้นจะไม่เปียกมากค่ะ จะมีความแห้งหมาดๆค่ะ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะสำหรับบ้านที่มีเด็กๆอยู่ค่ะ
สำหรับถังน้ำเสียนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะล้นหรือว่าจะเกินค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเมื่อตัวน้ำเสียเนี่ยขึ้นมาถึงระดับแม็กนะคะ เครื่องก็จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัติ ตัวนี้ชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะคะ สามารถทำงานได้ต่อเนื่องถึง 30 นาทีเลยค่ะ อย่างบ้านกล้วยเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ก็สามารถทำความสะอาดได้หมดทั้งบ้านได้แบบสบายๆเลยค่ะ หรือแม้กระทั่งถ้าหากว่าเป็นบ้าน 2 ชั้นนะคะ ตัวนี้มีน้ำหนักเบามากน้ำหนักแค่ 3.7 โลเท่านั้นเองค่ะ กล้วยเนี่ยเป็นผู้หญิงนะทุกคนเห็นปะสามารถที่จะถือแบบนี้ได้มือเดียวโดยที่มือไม่สั่นเลยค่ะ และความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้มีล้อลากค่ะ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จนะคะ เราก็สามารถลากมาได้เลยมี2ล้อช่วยค่ะ ถูเสร็จไม่ต้องถอดแปรงล้างแค่ยกขึ้นแท่น กดปุ่มทำความสะอาดตัวเองค้างไว้1วินาที เครื่องจะทำความสะอาดแปรงโดยอัตโนมัติค่ะ และหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จเครื่องก็จะหยุดทำงาน หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเครื่องเนี่ยสามารถทำความสะอาดตัวแปรงได้สะอาดแค่ไหนนะทุกคน ตอนนี้ไม่มีฝุ่นหลงเหลืออยู่เลยค่ะ เดี๋ยวกล้วยจะลูบๆไว้ให้นะเห็นไหมเนี่ย มือกล้วยสะอาดมากเลยสำหรับตัวถังน้ำทิ้งเนี่ยกล้วยก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะคะ ถอดเอาไปทำความสะอาดทุกครั้งหลังจากที่ใช้งานเสร็จค่ะ ไม่งั้นเนี่ยน้ำอาจจะเน่าได้ ใช้งานเสร็จเนี่ยเราก็มาเสียบชาร์จแบตเตอรี่ค่ะ ซึ่งเวลาที่เราชาร์จแบตนะคะ เครื่องก็จะโชว์สถานะการชาร์จอยู่ตรงหน้าจอแบบนี้ หลังจากที่ได้ใช้งานแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ทั้งฟังก์ชันดูดถูแล้วก็ล้างตัวเองนะคะ ใครที่อยากได้เนี่ยเดี๋ยวกูจะใส่ลิงก์ไว้ให้ค่ะ แล้วตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะ ตัวเครื่อง 7,000 กว่าบาทยังมีแถมพัดลมตั้งโต๊ะอีกด้วยนะ และอีกหนึ่งอย่างค่ะที่กล้วยชอบมากๆเลย ก็คือเครื่องดูดฝุ่น V-Pro จาก alectric ตัวนี้เนี่ยรับประกันยาวนานถึง 3 ปีเลยค่ะแล้วการรับประกันยาวนานถึง 3 ปีเนี่ยมันดีมากๆเลยนะคะ เพราะจากประสบการณ์ที่กล้วยใช้เครื่องดูดฝุ่นตัวอื่นมาเนี่ยช่วง 1 ปีแรกนะคะ สิ่งที่จะไปก่อนเพื่อนเลยค่ะ นั่นก็คือแบตเตอรี่นั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะคะ และตอนนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางให้ได้ติดตามกันค่ะ นั่นก็คือ TikTok นะคะ อย่าลืมไปกดกันค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย